วันนี้ก็นะครับเก่งขึ้นกล้องไหมเนี่ย
ฮะ
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
ถ่ายไม่ได้
คิดขึ้นมา
ผมฟ้องหมดนะถ่าย
ชิบหายแล้วถ่ายขออนุญาตไลฟ์สดได้ไหมครับ
ครับได้ได้ครับพี่
มีฟ้องมีอะไรกันไหมเนี่ย
ไม่ครับพี่
ไม่มีตังค์จ่าย
วัน วันนี้ไม่มีนะ
ถ่ายติดหน้าเขาเดี๋ยวครูเบอร์ให้เอามือเบอร์ เอานะครับเอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อะไรวะ ก็จะมาโชว์ผลงานถูกไหม อันนี้ช่างเก่งสักเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าผลงานที่ออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ว้าว เส้นเยอะมากเลยนะครับ เจ็บไหมครับพอถามความรู้สึก เจ็บครับเจ็บเจ็บมากเจ็บมากไหม
เจ็บครับพี่ แค่นิดหน่อยครับ
บอกบอกมาเลยพูดตรงๆอ่ะ
เขาบอกลองมาโดนเองครับผม ต้องลองครับพี่
ต้องรอโอเคโอเค เขาบอกไม่เจ็บนะครับช่างเก่งมือเบามากว่า วัดซาน
นะครับ
โอ้ โอ้งานนี้ได้เนี่ยสีสดอยู่เนี่ย เอาเรื่องเอาเรื่อง อันนี้เรารอดูตอนเช็ดนะครับอันนี้เป็นแนวไหนครับช่างเก่ง
แนวตั้งครับ ชิคาโน่ชิคาโน่
หมดหมดแรงแล้วเสียงหมด วางมือชาโมอยู่ข้างล่างเยอะ เป็นงานชิคาโน่นะครับวันนี้นี่แผนงานเป็นไงครับนี่เดินเส้นน้ำไปก่อน
เดินเส้นน้ำใช่
เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าไม่ไหวนะครับเพราะว่า ลายค่อนข้างใหญ่แล้วก็ มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสี่แสนสามหมื่นสองพันเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผมนับมา
อยู่เลย
นี่ พูดไม่เหมือนเดิม นี่วัดโต เก็บทุกเม็ดเอาลูกเส้นนะครับ
เดี๋ยว
มา
ครับผม
ไม่ทุกเส้นไม่ได้เดี๋ยวลำบากตอนทำรอบหน้า
ใช่
โอ้
รอบหน้าลำบากแน่
งานโคตรละเอียดนะครับช่างจริง ตั้งแต่ได้เครื่องใหม่มานี่ฝีมือก็ดีขึ้น
ปิดฝัง
คิดปัง แล้วติดกันว่ากินข้าวเย็นกับเมียทุกวันแค่นั้น
มันดูอยู่
ใช่เลยเอาชิบหายแล้วกูเริ่มเผาบ้านเขาอีกแล้วเลย เริ่มเผาบ้านเขาอีกแล้วขึ้นมาปุ๊บปากหมาเลย เขาจะด่าเรา โอ้เดี๋ยวขอดูหน่อย
โดนทาสีบ่อยแล้ว ขอบบิน
งานยังโหดนะครับ นี่เดี๋ยวถามคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้านี่เจอช่างเก่งจากที่ไหนครับ
ช่างเก่ง
เจอเฟซครับพี่
ในเฟซโอ้
ครับ
อยากใครสนใจเป็นหุ่นนะช่วงนี้เพราะว่า
เจอในกลุ่ม
นักเรียนเราต้องการหุ่นเป็นจำนวนมากสนใจปะ สนใจ ทำเสียงอ่อนเนี่ย
พูดเก่งนะวันนี้
ธรรมดา ปกติไม่ค่อยพูดเลยเป็นคนขี้อายไง
โดนโดนจะดำไหมมัน
โดนไหมล่ะ
โดนไม่ได้ช่วงนี้โดนไม่ได้เลยอาจารย์ เมียเปลี่ยนกะยาวเลย
โดนอย่างอื่น
นี่ ครับเป็นอันว่าสวยงามเนี่ยเรามาดู